อุ๊บนี่
ไงน้ำเหนือ อยู่ที่นี่สนุกไหม ไม่ต้องกลัวนะ
ออกไปอย่าเข้ามานะ ป๊าป๊า
ใช่ครับ นี่ป้าป๊าน้ำเหนือ ส่วน รูปนี้ ป้าป๊าน้ำเหนือถ่ายกับน้องชายครับ ก็ อาเจกเตียวซกนี่ไง อาเจกเตียวซกเป็นอาของน้ำเหนือ ส่วนพี่ยง เป็นพี่ชายของน้ำเหนือนะครับ
แม่อยู่ไหน น้ำเหนือจะหาแม่
อยากเจอแม่เหรอครับ
น้ำเหนืออยากเจอแม่
ได้ครับ เดี๋ยวพี่พาไปหาแม่นะ แต่ น้ำเหนือจำได้ไหมนะว่าคนไหนคือแม่ของน้ำเหนือ ใช่ คนนี้ไหมนะ
อืมไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่น้ำเหนือจะหาแม่สายน้ำผึ้ง ไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่ครับน้ำเหนือจะหาแม่สายน้ำผึ้ง
ก็ นี่ก็แม่สายน้ำผึ้งไงครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
แล้วสายน้ำผึ้งตัวจริงอยู่ที่ไหน
ไม่ร้องนะ ไม่ร้อง ถ้ายังไม่หยุดร้องเนี่ยเดี๋ยวยักษ์มาจับตัวนะครับ
เฮ้ยไอ้ยง
แม่ครับกลัวแม่ครับน้ำเหนือกลัว
โอ้ โอ้โอ้ คุณน้ำเหนือครับไม่ต้องร้องนะครับ คือ ยักษ์มันไม่มีอยู่จริงหรอกครับพี่ยงเขาล้อเล่นน่ะ นี่ นี่นี่รถคุณน้ำเหนือใช่ไหมครับมาเล่นกับพี่รุธดีกว่าอืม นี่ไงรถครับ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อ skill เลี้ยงเด็กอย่างว่าเคยมีลูกมาก่อนงั้นแหละ
ผมมีหลานเยอะนะครับ ไปครับไปครับขับไป
แล้วไป ป้า น้ำเหนือเขาไม่หลอกเราใช่ไหม
เจ็บใจมาก มันหลอกเราเรื่อง ดี เอ็น เอ แล้วก็เรื่องความจำเสื่อม มันตุ๋นเราจนเปื่อยเลย
ตอนนี้เราดูแล้วว่าสายน้ำผึ้งเป็นตัวปลอม เราไปเปิดโปงพวกมันเลยดีไหมป้า
ยังก่อน เราต้องหาให้ได้ว่า พวกมันให้คนอื่นมาปลอมตัวเป็นสายน้ำผึ้งทำไม มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่
บัคกะบูอินเตอร์